สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ คุ้ยเจอ 180 บัญชีลับ 421 ล้านบาท สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่แสดงความเห็นรายงานการเงิน มหาวิทยาลัยราชภัฏปริศนา มีบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งเปิดบัญชีในนามหน่วยงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ปรากฏในหลักฐานทางบัญชี และงบการเงินของหน่วยงาน จำนวน 180 บัญชี เป็นจำนวนเงิน 421,210,000 บาท ประกอบด้วยเงินฝากประเภทกระแสรายวัน จำนวน 1,410,000 บาท เงินฝากประเภทออมทรัพย์ จำนวน 273,430,000 บาท และเงินฝากประเภทประจำ จำนวนเงิน 146,370,000 บาท ซึ่งหน่วยงานมิได้นำมาบันทึกบัญชี และไม่สามารถชี้แจงหรือแสดงหลักฐานว่าเป็นบัญชีหน่วยงานหรือไม่ รายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งกำลังถูกจับตามอง เมื่อสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไม่แสดงความเห็นต่อรายงานการเงินดังกล่าว เนื่องจากไม่สามารถหาหลักฐานการสอบบัญชีที่เหมาะสมอย่างเพียงพอ เพื่อเป็นเกณฑ์ในการแสดงความคิดเห็นต่อรายงานการเงิน และมีการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญ สำนักข่าวอิสรารายงานว่าในรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้ที่สตง.ไม่สามารถตรวจสอบให้ได้หลักฐานการสอบบัญชีที่เหมาะสมอย่างเพียงพอมีดังนี้ 1. หน่วยงานมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดจำนวนเงิน 219,180,000 บาทมีบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งเปิดบัญชีในนามหน่วยงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ปรากฏในหลักฐานทางบัญชีและงบการเงินของหน่วยงานจำนวน 180 บัญชี เป็นจำนวนเงิน 421,210,000 บาท ประกอบด้วยเงินฝากประเภทกระแสรายวัน 1,410,000 บาท เงินฝากประเภทออมทรัพย์จำนวนเงิน 273,430,000 บาท และเงินฝากประเภทประจำจำนวนเงิน 146,370,000 บาท ซึ่งหน่วยงานมิได้นำมาบันทึกบัญชีและไม่สามารถชี้แจงหรือแสดงหลักฐานว่าเป็นบัญชีหน่วยงานหรือไม่ 2. รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสะสมจำนวนเงิน 1,153,950,000 บาท มีรายการปรับปรุงเพิ่มบัญชีรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสะสม จำนวนเงิน 115,040,000 บาท สาเหตุเกิดจากการปรับปรุงบัญชีสินทรัพย์ถาวร และบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม ให้มีมูลค่าตรงตามรายงานค่าเสื่อมราคาสะสม ซึ่งหน่วยงานมิได้ชี้แจงหรือแสดงหลักฐานว่าการปรับปรุงบัญชีทรัพย์สินถาวร และบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม เป็นการปรับปรุงรายการสินทรัพย์ประเภทใด และแต่ละประเภทมีมูลค่าเท่าใด จากข้อมูลที่กล่าวถึงในข้อ 1 และ 2 สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินไม่สามารถใช้วิธีการตรวจสอบอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งหลักฐานการสอบบัญชีที่เหมาะสมเพียงพอเกี่ยวกับความถูกต้องและครบถ้วนของจำนวนเงินดังกล่าว สตง.จึงไม่สามารถระบุได้ว่าจำเป็นต้องปรับปรุงจำนวนเงินของรายการดังกล่าวหรือไม่อย่างใด ซึ่งหากต้องปรับปรุงจะมีผลกระทบต่องบแสดงฐานะการเงิน งบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงิน รายงานการตรวจสอบสตง.ระบุด้วยว่าการแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ เรื่องเกณฑ์การจัดทำงบการเงิน หน่วยงานไม่ได้รวมรายการทางบัญชีของ 7 หน่วยงานย่อย ซึ่งอยู่ในความควบคุมของหน่วยงาน โดยรายการบัญชีดังกล่าวประกอบด้วย เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด จำนวนเงิน 381,540,000 บาท ลูกหนี้จำนวนเงิน 890,000 บาท ที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ จำนวนเงิน 103,170,000 บาท หนี้สินจำนวนเงิน 100,880,000 บาท สินทรัพย์สุทธิ ส่วนทุน จำนวนเงิน 459,050,000 บาท รายได้จำนวนเงิน 64,490,000 บาท ค่าใช้จ่ายจำนวนเงิน 40,370,000 บาท ส่งผลให้งบการเงินของหน่วยงานสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 ไม่ได้แสดงรายการให้เป็นไปตามหลักการและนโยบายการบัญชีสำหรับหน่วยงานภาครัฐฉบับที่ 2 ซึ่งกำหนดให้หน่วยงานภาครัฐจัดทำรายงานการเงินที่รวมเงินทุกประเภทและรวมทุกหน่วยงานย่อยอยู่ภายใต้การควบคุมของหน่วยงานภาครัฐนั้นสตง.ยังระบุด้วยว่าผลกระทบจากเรื่องที่กล่าวทำให้ไม่สามารถระบุได้ว่างบการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 แสดงฐานะการเงินและผลการดำเนินงานทางการเงินถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังประกาศใช้หรือไม่อย่างไร ซึ่งหากต้องปรับปรุงจะมีผลกระทบต่องบแสดงฐานะการเงินงบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงินสตง.จึงไม่แสดงความเห็นต่อรายงานการเงินของมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏปริศนาแห่งนี้คือแห่งไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสรา อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ